สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มานะครับ วันนี้เราจะมาแกะรอยสถานการณ์ราคาทองคำในประเทศกันหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือมันดิ่งลงแรงมากนะครับ เมื่อวานนี้วันที่ 24 ตุลาลงไป 850 บาทต่อบาททองคำทำให้ราคาทองคำแท่ง
ใช่ค่ะ
96.5%เนี่ยปิดตลาดไปที่ 63,100 บาทนะครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น แล้วแนวโน้มระยะสั้นเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นการปรับตัวที่น่าจับตามากจริง ๆ ค่ะ ความผันผวนสูงมากนะคะ ถึงขนาดต้องปรับราคาในประเทศไปถึง 36 ครั้งในวันเดียวเลย
โอ้โห 36 ครั้ง นี่ตามกันเหนื่อยเลยนะครับเนี่ย
ค่ะ เหนื่อยเลยค่ะ ซึ่งมันสะท้อนแรงกดดันโดยตรงเลยนะคะ จากราคาทองคำในตลาดโลก หรือ Gold Spot ที่ร่วงไปกว่า 100 ดอลลาร์สหรัฐในเวลาแค่ประมาณ 2 วันทำการเองค่ะ
อือหือ ชัดเจนเลย งั้นสาเหตุหลักจริง ๆ นี่มาจากไหนครับ มาจากค่าเงินบาทหรือมาจากตลาดโลกเป็นหลักเลย
สาเหตุหลักๆ เลยมาจากแรงกดดันในตลาดโลกค่ะ ที่เรียกว่า global sentiment shock นะคะ โดยเฉพาะตัว gold spot หรือราคาทองอ้างอิงตลาดโลกเลย ที่ดิ่งลง ไม่ใช่ผลจากค่าเงินบาทนะคะ เพราะค่าเงินบาทก็ค่อนข้างทรงตัวแถวๆ 32.67 บาทต่อดอลลาร์ค่ะ ไม่ได้กระทบตรงๆ
ครับ แล้วอะไรเป็นตัวจุดชนวนให้ Gold Spot มันร่วงแรงขนาดนั้นล่ะครับ มีปัจจัยอะไรเบื้องหลังบ้าง
สิ่งที่น่าสนใจคือมันเป็นแรงเทขายทำกำไรค่อนข้างกว้างเลยค่ะ หรือที่เรียกว่า broad profit taking คือหลังจากที่ราคามันวิ่งขึ้นมาต่อเนื่องตั้ง 9 สัปดาห์เนี่ยค่ะ
อ๋อ ขึ้นมานานเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะจากกลุ่มนักลงทุนสถาบัน สัญญาณที่เห็นชัดๆ เลยก็คือมีเงินไหลออกเยอะมากจากกองทุน ETF ทองคำ
ครับ ETF ทองคำนี่ก็คล้ายๆ กองทุนรวมบ้านเรา แต่เน้นทองคำจริง
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ซื้อขายในตลาดหุ้นได้
ๆ โอเค นอกจากเรื่องเทขายทำกำไรแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่เข้ามากดดันราคา
มีค่ะ มีเรื่องความต้องการสินทรัพย์ปลอดภัยที่ลดลงด้วยค่ะ
อ๋อ เพราะอะไรครับ
จากความคาดหวังเชิงบวกเกี่ยวกับการเจรจาการค้าสหรัฐจีนนะคะ คือเหมือนจะมีการประชุมระดับสูงไปเมื่อวานนี้ แล้วก็จะมีนัดพบผู้นำกันปลายเดือนนี้อีก
ครับ
พอความกังวลเรื่องนี้มันลดลงเนี่ย ทองคำในฐานะสินทรัพย์หลบภัยหรือ safe haven ก็เลยดูน่าสนใจน้อยลงไปชั่วคราวนะคะ
เข้าใจครับ แต่เมื่อวานนี้มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือตัวเลขเงินเฟ้อสหรัฐหรือ CPI เนี่ย มันออกมาต่ำกว่าคาด
ใช่ค่ะ
ปกติแบบนี้มันน่าจะดีกับทองคำใช่ไหมหรอครับ เพราะมันเพิ่มโอกาสที่เฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐจะลดดอกเบี้ย
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า CPI paradox เลยค่ะ คือแม้ข้อมูลเงินเฟ้อเดือนกันยาจะออกมา 3.0%ซึ่งต่ำกว่าคาดการณ์ที่ 3.1%นะคะ ตามหลักเนี่ยควรกระตุ้นทอง แต่ว่ามันกลับถูกแรงขายทางเทคนิคที่มีอยู่แล้วกดดัน ที่เรียกว่า Sell the News อะค่ะ
อ๋อ Sell the news
ค่ะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ตัวเลข CPI เนี่ย มันก็ยังทำหน้าที่เหมือนเป็น small ทางปัจจัยพื้นฐานอยู่
Small หมายถึงยังไงครับ
คือช่วยพยุงราคาไว้ไม่ให้ร่วงทะลุแนวรับสำคัญที่ 4,000 ดอลลาร์ไปแรงๆอะค่ะ ประกอบกับว่าตลาดเองก็ price in ไปแล้ว คือรับรู้ราคาไปแล้วว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ย 25 bps สัปดาห์หน้าโอกาสมากกว่า 90%เลยนะคะ
อือหือ
มันก็เลยเกิดแรงจูงใจให้ขายทำกำไรระยะสั้นออกมา แม้ว่าภาพระยะกลางจะยังดูดีก็ตาม
ครับผม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะคะ ว่าบางทีอารมณ์ตลาดระยะสั้นๆ เนี่ย ก็เอาชนะปัจจัยพื้นฐานไปได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ ชัดเจนมาก สรุปว่าการร่วงแรงรอบนี้ มันหมายความว่าแนวโน้มขาขึ้นที่ผ่านมา จบแล้วหรือว่าเป็นแค่การปรับฐานธรรมดาครับ
จากการวิเคราะห์ข้อมูลที่เรามีนะคะ มองว่านี่เป็นการ shake out มากกว่า
Shake out
ค่ะ คือเหมือนเป็นการสลัดนักลงทุนบางส่วนออกไป เป็นการปรับฐานทางเทคนิค ไม่น่าจะใช่การสิ้นสุดแนวโน้มขาขึ้นระยะยาวค่ะ ตอนนี้ตลาดแค่เปลี่ยนจากขาขึ้นชัดๆ มาสู่ช่วงแกว่งตัวออกข้างเพื่อสร้างฐานราคาใหม่หรือที่เรียกว่า consolidation ค่ะ
ครับสำคัญที่เราต้องจับตาคือตรงไหนครับ
จุดที่ต้องโฟกัสเลยนะคะ คือแนวรับเชิงจิตวิทยาที่ 4,000 ดอลลาร์สหรัฐสำหรับ Gold Spot
4,000 ดอลลาร์
ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบเป็นราคาไทยก็ประมาณ 63,000 บาทต่อบาททองคำสำหรับทองคำแท่งนะคะ การยืนเหนือระดับนี้ให้ได้เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ
ครับผม
สำหรับวันนี้ 25 ตุลาคาดว่าราคาน่าจะเคลื่อนไหวในกรอบ sideway คือออกข้าง พยายามทดสอบแล้วก็รักษาฐาน 63,000 ให้ได้ กรอบ Gold Spot น่าจะอยู่แถวๆสัก 4,050 ถึง 4,150 นะคะ ส่วนราคาไทยก็น่าจะแกว่งแถวๆ 63,100 ถึง 63,600 บาทค่ะ
แล้วแนวต้านล่ะครับ อยู่แถวไหน
แนวต้านสำคัญถัดไปก็อยู่แถวๆ 4,200 ดอลลาร์ค่ะ หรือราวๆ 65,000 บาท
โอเคครับ แล้วในแง่กลยุทธ์การลงทุนล่ะครับ ควรจะปรับเปลี่ยนยังไงดีในช่วงนี้
ค่ะคำแนะนำตอนนี้นะคะ ก็คือเปลี่ยนมาใช้กลยุทธ์ซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวหรือ buy the dips นะคะ
ซื้อตอนย่อ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะเมื่อราคาเข้าใกล้แนวรับ 63,000 บาท แต่ต้องย้ำเลยนะคะว่าจำเป็นต้องบริหารความเสี่ยงอย่างเคร่งครัดมาก
ครับสำคัญเลย
ๆ ค่ะ ต้องตั้งจุดตัดขาดทุนหรือ stop loss ไว้ด้วย เช่นอาจจะกำหนดไว้ต่ำกว่า 62,800 บาท เพราะความผันผวนมันยังสูงอยู่จริง ๆ ค่ะ
ครับผม
ถ้าหากว่ามันหลุด 63,000 บาทจริง ๆ ก็มีโอกาสลงไปทดสอบแนวรับถัดไปได้นะคะ แถวๆ 61,000 ถึง 62,000 บาท
ครับ แล้วสำหรับคนลงทุนยาวๆแล้วครับ มองยังไงดี
สำหรับนักลงทุนระยะยาวการปรับฐานครั้งนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะในการทยอยสะสมได้ค่ะ
โอเค สรุปได้ว่าการดิ่งลง 850 บาทนี้ แม้จะดูน่าตกใจ แต่จากการวิเคราะห์ข้อมูลก็น่าจะเป็นการพักฐานมากกว่าการเปลี่ยนแนวโน้มใหญ่ ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
ตลาดกำลังพยายามสร้างฐานใหม่บริเวณ 63,000 บาท โดยปัจจัยหนุนระยะยาวยังอยู่ แต่ก็มีความเสี่ยงที่นักลงทุนไทยต้องระวังเป็นพิเศษด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มีสิ่งที่เรียกว่าความเสี่ยงสองสกุลเงิน หรือ dual currency risk อันนี้เป็นเรื่องเฉพาะของนักลงทุนในบ้านเราเลย
ครับ มันคืออะไรครับ
คือราคาทองคำในบ้านเราเนี่ยไม่ได้ขึ้นลงตามราคาทองโลกอย่างเดียว แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนด้วย คือค่าเงินบาทเทียบกับดอลลาร์
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ แม้ว่า Gold Spot จะปรับขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นมากๆ มันก็อาจจะมากดดันราคาทองคำในรูปเงินบาทได้นะคะ
เข้าใจแล้ว
ดังนั้นการจะไปถึงเป้าหมายสูงๆ อย่างเช่น 67,000 บาทเนี่ย ก็ต้องอาศัยทั้งราคาทองโลกที่ปรับขึ้น แล้วก็ค่าเงินบาทที่ไม่แข็งค่ามากจนเกินไปด้วยค่ะ
ครับผม ชัดเจนเลยครับ ก่อนจะจบการเจาะลึกวันนี้ มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็อาจจะดูขัดแย้งกันนิดหน่อยทิ้งท้ายไว้
ค่ะ ยังไงคะ
คือข้อมูลระบุว่า ถึงแม้เราจะเห็นแรงเทขายจากสถาบันในช่วงท้ายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ แต่ถ้าดูภาพรวมทั้งสัปดาห์เลยนะ กลับมีเงินทุนไหลเข้ากองทุน ETF ทองคำทั่วโลก สูงเป็นประวัติการณ์เลย ถึง 8.7 พันล้านดอลลาร์
โห เยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ คำถามคือ มุมมองของเงินทุนก้อนใหญ่เหล่านี้ที่ยังคงไหลเข้าสวนทางกับแรงขายระยะสั้นเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับความเชื่อมั่นในมูลค่าระยะยาวของทองคำเทียบกับความผันผวนที่เราเห็นในช่วงสั้น ๆ นี้
อืม น่าคิดมากเลยค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าเก็บไปขบคิดต่อจริง ๆ ครับ